อีกหรือไม่
อ่ะนี่ไง ขณะที่ถ้ามองแบบตรงกลาง พรรคประชาชนตอนนี้ การทำงานไม่ได้เป็นหน้าไม่ได้มีบทบาทของการเป็นฝ่ายค้านเลย
อืม
นับจนถึงตอนนี้เนี่ย
ค่ะ
กลายเป็นเกรงไปหมดเลย คือปกติ มันไม่มีเหตุจำเป็นนะจะต้องรอรัฐบาลแถลงนโยบายถึงวิจารณ์ได้
ค่ะ อืม
อันนี้ก็มีมุมเหมือนกัน
อ่าค่ะ
ถูกไหม
ไม่ว่าจะหน้าตาครม.อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
หรือเขารางโครงการต่างๆที่ปรากฏออกมา
ค่ะ
เป็นต้นว่าเมื่อวาน คุณพิพัฒน์รัชกิจประการว่าที่รัฐมนตรีคมนาคมประกาศ รัฐบาลอนุทินเดินหน้าแลนด์บริดจ์
ค่ะ
ซึ่งเป็นโครงการระยะยาว ถึงแม้จะมีเวลาอยู่แค่สี่เดือนเนี่ย
ใช่
ถูกไหม
ก็บอกเออ
โครงการนี้เนี่ยพรรคประชาชนตั้งคำถามอยู่ตลอดเวลา
อืม
ไอเนี่ยมันก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งว่าพรรคประชาชนก็ไม่ค้านไง
ค่ะ
ทั้งประเด็นเกี่ยวกับโครงการสมัยที่รัฐบาลเศรษฐาผลักดัน พรรคประชาชนก็แถวหน้า
อืม
พูดถึงความคุ้มค่า
อืม
มันไม่มีจริงหรอกที่จะมาเกิดสะพานเศรษฐกิจทางนี้ ก็นึกมาทางนั้นยังเหลืออยู่ อะไรประมาณนั้น รวมถึงประเด็นอะไรนะ ผลกระทบสิ่งแวดล้อมต่างๆใช่ไหม
ใช่คือ อี ไอ เอ มันเดินหน้าไปเยอะแล้วอะค่ะแล้วคุณ
อืมอ่ะก็จะเห็นพรรคประชาชนเนี่ย
ค่ะ
อ่ะก็ยังเงียบอยู่
ค่ะ
ทั้งที่สมัยรัฐบาลเศรษฐาเนี่ยโอ้โห
ค้าน
ค้านอย่างหนัก มันก็ทำให้คนอดตั้งคำถามไม่ได้เหมือนกันเพราะอันนี้คุณอนุทินเนี่ยเป็นคนพูดหลายวันแล้วนะ ว่าเดินหน้าแลนด์บริดจ์
ค่ะ ค่ะ
ถูกไหม เออมันก็เลยเกิดคำถามขึ้นเหมือนกันไง เอาอีกข้อหนึ่งนะ มันจะไปเป็นประเด็นเกี่ยวกับที่คุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิบอกเอาไว้เองอะ ว่ารัฐบาลสี่เดือนก็ไม่ควรจะทำอะไรที่มันมีผลผูกพัน ไอแลนด์